เรือตัดน้ำแข็งเสวี่ยหลง 2 ของจีนเดินทางถึงน่านน้ำใกล้สถานีวิจัยจงซานและเริ่มปฏิบัติการตัดน้ำแข็งในภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกครั้งที่ 42 แล้ว ขณะที่เรือเสวี่ยหลงลำแรกขนถ่ายเสบียงที่เมืองโฮบาร์ตออสเตรเลียและมุ่งหน้าไปยังสถานีจงซานการสำรวจครั้งนี้ใช้เวลา 19 เดือนเพื่อขับเคลื่อนงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศ
州，考察队将根据冰情，采取海冰车辆运输和直升机吊挂
หัวหน้าคณะสำรวจแอนตาร์กติกครั้งที่ 42 กล่าวว่าเรือทั้งสองลำบรรทุกเสบียงประมาณ 2,000 ตันสำหรับใช้ที่สถานีจงซานโดยจะทยอยขนถ่ายเสบียงด้วยยานพาหนะบนผืนน้ำแข็งและลำเลียงทางเฮลิคอปเตอร์ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพน้ำแข็งในพื้นที่
相协同的方式，全力开展救护作业。
ภารกิจครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนโดยเรือเสวี่ยหลงและเสวี่ยหลง 2 ซึ่งจะดำเนินการสำรวจทางวิทยาศาสตร์แบบสหสาขาเดินหน้าโครงการวิจัยระดับชาติหลายโครงการและทดสอบอุปกรณ์ที่นักวิจัยจีนพัฒนาขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมขั้วโลกที่ท้าทาย คณะสำรวจแอนตาร์กติกครั้งที่ 42 ออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนเพื่อภารกิจสำรวจทางวิทยาศาสตร์เป็นเวลา 19 เดือนซึ่งจะสิ้นสุดภารกิจในเดือนพฤษภาคมปีหน้า ภารกิจนี้ประกอบด้วยสมาชิกกว่า 500 คนจากกว่า 80 สถาบันทั่วประเทศจีนพร้อมนักวิจัยจากกว่า 10 ประเทศอาทิไทย ชิลี โปรตุเกสสะท้อนบทบาทของจีนในการผลักดันความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศในดินแดนห่างไกลที่สุดของโลก